ถ้าคุณกดไลค์แมวจะไปหาคุณถึงบ้านเลย สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้เสียงผมเป็นปกติแล้วนะครับผมทุกคน และสุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับผมขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองไหลมาเทมานะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Blue Lock นะครับผมในเกม Roblox นะครับ เป็นเกมญี่ปุ่นนะครับผมมาจากหนัง ญี่ปุ่นโหที่มันจะเป็นหนังการ์ตูนฟุตบอลนะครับทุกคนนะครับ
ว้าว
วันนี้ ผมจะมาลองแข่งกันดีกว่าว่า จะชนะหรือไม่ไปดูกันเลยครับไป เอาละครับผมเราอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ มาตึงเครียดนะครับผม งานเลยจ้า สวยสวยบอลอยู่ที่เราฟืบสวยปุ๊บ skill ไปหนึ่งที นี่ครับ เต็มข้อครับอุ้ยเซฟได้เลยครับเนี่ย เอาดีโอ้โหตึงจัด โอ้โหเพื่อนเข้ายิงประตูเข้าไปแล้ว โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในสถานการณ์เกมนะครับผม อุ้ยมีฝั่งตรงข้ามเทียบมาได้แล้ว เอาคืนครับเอ้ยไม่ได้เอาดีเฮ้ยเอาใจเลยพี่ โอ้โหเจ็บขาขาหักทุกคน อย่ามาแย่งกันนะ อย่ามาแย่งนะครับหนุ่ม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 ใจเย็นหนุ่มใจเย็นใจเย็นใจเย็นบอกเลยว่าใจเย็นเพื่อนไปเลยเพื่อนไป สวยเพื่อนไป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  เยี่ยมเพื่อนสวย วิ่ง speedrun ประตูก็เก่งเกินเอ้าประตูพวดเหรอเย้3-3นะครับผมเราตีเสมอได้เร็วนะครับ ตีเสมอได้แล้ว สวยสวยสวยมาครับมาครับ เอ้ยไอ้หนุ่ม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 ใจเย็นไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มสวยสวยสวยเพื่อนสวยสวยเพื่อน เฮ้ยอย่ามาได้ไหม อ้าวสวยเพื่อนด็อกมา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 แล้วมามามาแพสแพสมาแพส โอ้โหตกใจหมดแพ้สิหมาครับน้องแพ้สิดอย แพ้สิน้องโอ้ย แพ้สิน้องสีเร็ว สีน้องเร็วน้อง มาดิ ขอบอลสวยไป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  let's go let's go let's go สวยเพื่อนสวยเพื่อน ไป ไป มาเพื่อนทำไม อุ้ยประตูก็ลีลาจังเลยประตูเอาประตูไปเลยเหรอประตู โอ้โดนหลงกลเพื่อนผมนะครับผมโดนประตูไปเลย4-3นะครับเดี๋ยวนะ4-3คุ้น โอ้ไม่อยากนึกภาพเลยทุกคนเอ้ยไอ้หนุ่มเปิดอันตีเหรอไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มใจเย็นๆดีหนุ่ม จอสีแดงเลย อ้าวหนุ่มอ้าวติดบังอ้าว ไอ้หนุ่มใจเย็นไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มทำไมเอาฮะ ไอ้หนุ่มใจเย็น ว้าย เปิดอันตีเลยเหรอ เฮ้ยสวยประตู สวยประตูเป็นสวย เลย อ้าวประตูโคตรเก่ง ไม่ได้การแล้วไปเป็นประตูเลยกันนะ มาครับ วู้มาไปประตูเองเลยนะมา AI ไม่ได้เรื่องบอทไม่ได้เรื่องมันต้องนี่ดูนะครับดูไว้เป็นตัวอย่าง ไอ้หนุ่มมา ไอ้หนุ่ม มาเอาจริงแล้วมาไอ้หนุ่ม มาครับผม โอ้ยสวยงามๆไปเลยครับผมงามๆเลย สวยจัดนะครับผมลูกนี้ โชว์เซฟเป็นไงล่ะไอ้หนุ่มมาดิหนุ่มโชว์เซฟเป็นไงล่ะเนี่ย โดนตีซ้ำ โอ้กระซ่าโอ้ยไม่ได้การโอ้ย ได้ไงนะครับ โอ้ยนอ อ้าย โดนได้ไงครับเนี่ย โอ้ยอย่าไอ้หนุ่ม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 อย่าเพิ่งโดนไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มใจเย็นไอ้หนุ่ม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 น้อย นี่แย่งคืนไอ้หนุ่มสวยสวยไปไปไปไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มมาไอ้หนุ่ม เฮ้ยเอ้า โอ้โห ไร้สตาไม่ได้เลยนะครับผมหมา เอาคืนได้นะครับ เฮ้ยของแท้ว้าว้า มาไอ้หนุ่ม มาไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม เอาไอ้หนุ่มใจเย็นเลยนะไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเซฟได้นี่บอกแล้วของแท้ของแท้ว้าว้า โอ้โหไม่ของแท้แล้วว้าว้าแล้วจ้าไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มใจเย็นนี่ประตูเซฟได้เปี้ยง สวย เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เลยเฮ้ยหมาเฮ้ยไม่ใช่เลย เฮ้ยอะไรเนี่ย ปิดตัวออกนอกจับมือ แปลกคนจัง เฮ้ยไม่ใช่เลย โอ้สวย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 อีก10 นาทีอีก10 นาทีบ้า มาเปิดล่างแล้ว วู้9 8 7 6มาทำไม่ได้ มาสู้ สวยมาสวยเลย สวยครับพี่น้องสวยเลยครับ โอ้โห 3 2 1โอ้เสมอ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยทดเวลาเหรอไอ้หนุ่มกรรมการ กรรมการจานจานจานโอ้จาน โอ้จานไม่ดีละ โอ้จานเสมออ่ะ โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้อังจริงเหรอ โอ้โห เฮ้ย ก็เป็นว่านะผมใครชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย